ที่นี่ร้านขายน้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ปาท่องโก๋ก็จะปั่น ให้แห้งเอาน้ำมันสะบัดน้ำมันออก ปั้นอยู่ตรงนี้เลยน้ำเต้าหู้อร่อยมากขายหมดเร็วมาก จะมีสังขยา เต้าหู้เย็นก็มีเราซื้อเต้าหู้ร้อนนะคะทุกคน ชื่อร้านปั้นแป้ง ถ้ามาเวลาคนเยอะๆแบบ คนจะลุมนะคะทุกคน คนจะเยอะมาก ชื่อร้านปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมัน อยู่ใกล้ๆกับร้าน ขาหมูจอสอร้อยติดกับร้านราดหน้า ยอดผัก ทุกคน 18/7 ซอยจันทร์ 18/7 ตรงข้ามศาลเจ้าปึงหลิวกง ใกล้ๆชาตามมือ ร้านกล้วยปิ้งร้านประจำของป้านาง <laughs> พี่สาวชอบกิน ร้านกุ้ยช่ายนะคะทุกคน ของสลุยซอย3มีแต่ของอร่อย <laughs>